สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทำความรู้จักโน๊ต วิเศษ เจ้าของหัวใจ แพทริเซีย กู๊ด ทำความรู้จักโน๊ต วิเศษ ไฮโซหนุ่มทายาทหมื่นล้าน เจ้าของหัวใจ แพทริเซีย กู๊ด ถ้าพูดถึงไฮโซหนุ่มในเมืองไทยที่ถูกจับตามากที่สุดในเวลานี้ คงต้องมีชื่อของโน๊ต วิเศษ อยู่ในลิสต์แน่นอน ซึ่งนอกเหนือจากชื่อเสียงด้านแวดวงธุรกิจแล้ว เขายังมีดีกรีไปถึงหวานใจของนางเอกสาว แพทริเซีย กู๊ดอีกด้วย แม้เรื่องราวเริ่มต้นของความรักจะเจอเจอดราม่ามานับไม่ถ้วน แต่ทั้งคู่ก็จับมือกันฝ่าฟันอุปสรรค จนในที่สุดก็ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เข้าพิธีวิวาห์อย่างชื่นมื่นไปแล้ว เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางการแสดงความยินดีอย่างมากมายครับ สำหรับโน๊ต วิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์นั้น ต้องบอกว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปี เป็นลูกชายคนที่สองของครอบครัว และเป็นน้องชายของน็อตวิสรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์ สามีของซุปตาสาว ดาวค้างฟ้า แม่ชม ชมพู่อารยาเอฮาเกต สาเหตุที่เขาได้ชื่อว่าเป็นทายาทหมื่นล้าน ก็เพราะว่าครอบครัวของโน๊ต วิเศษทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตอุปกรณ์แสงสว่าง อันดับหนึ่งของประเทศไทย บริษัทเลเซอร์การไฟฟ้าประเทศไทย และมีอีกหลายบริษัทในเครือ หนึ่งในนั้นคือบริษัทผลิตสายไฟมีล่าเคเบิลที่หนุ่มโน้ตเป็นผู้ดูแล นอกจากนั้นเขายังมีธุรกิจของตัวเอง โดยมีตำแหน่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาด บริษัท เอส ทู โฟร์ จำกัด ผลิตเครื่องดื่ม สลินดิ้ง ดำเนินธุรกิจกลุ่มเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ภายใต้แบรนด์โนล่าอีกด้วยครับ ชื่อของโน๊ต วิเศษยังเป็นที่รู้จักอย่างดีในแวดวงการบันเทิง เนื่องจากเขาเคยมีข่าวกับดาราสาว โดยเฉพาะในฐานะคนรักของนางเอกสาว อ้ำพัชราภาชัยเชื้อ ที่ศึกษาดูใจกว่า สาม ปี ก่อนจะเลิกลาไป จากนั้นก็มาคบหากับปูปรยาลุนเบิร์ดอีกประมาณ ห้า ปี แต่ก็จบความสัมพันธ์ลงไปเช่นกัน ต่อมาโน๊ต วิเศษก็มีข่าวกระหึ่มโซเชียลอีกครั้ง หลังถูกโยงเป็นมือที่สาม ระหว่างความรักของพีทเพชรจิราธิวัฒน์และแพทริเซีย กู๊ด ทำให้สังคมจับตาความสัมพันธ์ของเขาและแพทริเซียหนักมาก แต่ในที่สุดเจ้าตัวก็ตกลงปรงใจใช้ชีวิตคู่กับนางเอกหน้าใสแพทริเซีย กู๊ด หลังจากคบหาดูใจมากกว่า สาม ปี จนสามารถพิชิตใจของสาวแพทริเซียให้เป็นเจ้าบ่าวและเป็นคู่ชีวิต ตอกย้ำการพิสูจน์รักแท้ที่แม้ระหว่างทางจะเจออุปสรรคไปบ้าง แต่ก็จับมือกันแน่นพอที่จะอยู่ด้วยกัน ด้านการศึกษาของโน้ตก็โดดเด่นไม่เป็นรองใคร เรียน high school ที่ออสเตรเลีย ต่อด้วยปริญญาตรีทางด้านวิศวกรรมเครื่องกล ที่มหาวิทยาลัย University College London ประเทศอังกฤษ หลังจากนั้นหนุ่มคนนี้ก็หาความรู้เพิ่มเติม ด้วยการเรียนด้านบริหารธุรกิจ สามารถคว้าปริญญาโทได้ถึงสองใบ สาขาบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยคิงตัน และหลักสูตร ปริญญาบริหารธุรกิจ มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัย Imperial College London ประเทศอังกฤษ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ